รักใคร สักที ไม่อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาจะสิบปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็น ก็ลองสิจ้ะนะจ้ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครที่นี่ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะถ้ามีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อมน้องเข้ามาใกล้ๆสักที เดี๋ยวน้องก็จะรู้ ก็น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยน้องพี่รับรองน้องจะลืมไม่ลง ถ้ารักแล้วน้องยิ่งลงก็อย่าตามเสาสี ละกันนะไม่อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจ ทำไมไม่เอาแน่ทำอะไรไม่เป็น อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาจะสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครที่นี่ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อมถ้าน้องเข้ามาใกล้ๆสักที เดี๋ยวน้องก็จะรู้ อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจ ทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาแต่สิปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็นอ้าวก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครที่นี่ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อม น้องเข้ามาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวน้องก็จะรู้ น้องจะรักพี่จริง หรือเปล่า รักกัน น้องจะทิ้งพี่ลง หรือเปล่า ลองสิจ๊ะลองสิจ๊ะ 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 ลองสิจ้ะลองสิจ้ะ น้องลองหาน้องลองหาน้องลองหา ลองสิจ้ะลองสิจ้ะ ลองสิจ้ะลองสิจ้ะ น้องลองหา น้องลองหาน้องลองหา ลองสิจ้ะลองสิจ้ะ น้องลองหาน้องลองหาน้องลองหา
รู้มุมกล้องแล้ว
ลองสิจ้ะ
แหม ดี ดีนะว่าโกนขนจักรแล้แล้ว ไม่งั้นละหาเลย อ้าวลองดูว่าตัวเองเป็นพี่ว่า performance อันเนี้ยดีขึ้นนะครับคือแน่นอนละมันเป็นเพลงสนุกเป็นเพลงเร็วแล้วก็ ทำมันได้ดีแต่ว่าเรื่องการร้องก็ยังต้องระวัง เพราะว่า พอมันมีท่าเต้นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันก็รวนทำให้การร้องมันรวนไปด้วยโดยเฉพาะการร้องประสาน เสียงสูงเสียง ทั้งเสียงสูงเสียงต่ำนะฮะ
เสียงต่ำไม่มีค่ะมีเสียงสูง
เสียงสูงซึ่งเป็น head tone อะที่ มันจะแบบแกว่งไปแกว่งมานะครับ ก็ดูเป็นอิสระมากขึ้น ดูเข้าทางตัวเอง <laughs> เพโฟนนี่มันแบบว่าอัดอั้นจาก เพลงนั้นเอามาใส่เพลงนี้เลย นะครับ โอเคก็ถือว่าทำได้ ค่อนข้างโอเคทุกคนนะครับก็จะมีเรื่องของพลังเสียงกำลังเสียงเป็นปัญหาที่ ไม่ใช่ปัญหาแปลกใหม่เป็นปัญหาที่เจอในทุกๆรุ่นคือเวลามีเพลงเต้นเพลงที่ต้อง move เยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงแกว่ง ออกกำลังเยอะๆส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ครับ แรงผู้หญิงจะไม่เท่าผู้ชาย ผู้ชายนี่ก็ ไม่ใช่ว่าจะไม่เหนื่อยนะ มันก็เหนื่อยแต่เพียงแต่ว่าการควบคุมอะไรเรามันจะทำได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะแรงเขาเยอะกว่าโอเค ถ้าจะเลทเราว่าให้ จัดอันดับ1 2 3อ่ะมันโหวตกันเล่นสนุกสนุก จะรอเพื่อนก่อนไหมล่ะรอเพื่อนไหม รอเพื่อนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยทานข้าวทานอะไรกัน <coughs> แล้วเดี๋ยวทุ่มหนึ่งจะเข้ามาแจกโจทย์ ครบไหมนาง น้ำ
ไม่สวยกว่าเขา แต่งหน้าทีไรคือค่ะ
มีใครมีทีมในใจโหวตให้ที่หนึ่งโหวตกันเล่นๆ พี่มีในใจแล้ว ใครฮะให้ อะไรนะ พูดตรงๆเป็นโหวตให้เป็นทีมที่หนึ่ง
ทีมเหรอ
ใครให้ทีมพูดตรงๆยกมือ
แต่ชอบเพลงของอังกฤษเขามากกว่า
<laughs>
เอาเป็นทีมใช่ไหมสรุป
เอาเป็นทีมเหรอคะ อ๋อเอาเป็นทีมใช่
เป็นทีมนะเป็นทีม
ชอบทีมเอมครับ
ครับทีม
ชอบทีมโก้
ถ้าเป็นสองทีม
สรุปโหวตยังไง
ชอบพูดตรงกับซูเปอร์แมน
เออ
จริงๆถ้าดูตามการแสดง บาดแผลน้อยที่สุดก็จะเป็นทีมซูเปอร์แมน นะครับ ทีมที่สนุกก็ดูแล้วก็ มันดีหมายถึงว่าสนุกสนานกันดีนะฮะ ก็ทีมภูมิ นะครับ
เพี้ยนสนุกดี
ทีม ส่วนทีมผู้หญิง ทีมที่3นะครับก็น่าจะเป็นทีมเราแหละทีมน้ำนะครับ คืออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับชะตากรรมอะไรนะไม่เกี่ยวไม่ได้มาตัดสินอะไรกันนะคือโหวตกันเล่นคือทีมที่แบบ อย่าง ทีมของหมวยลี่ก็จะต้องพัฒนาในเรื่องของ ความแข็งแรงอะไรบางอย่างความชัดเจนในการออกสเต็ปหรือว่าการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ย เพลงลักษณะนี้อาจจะไม่ค่อยถนัด แต่เราก็ต้องฝึกไว้ นะครับ
พี่เหมยลี่น่าจะ
แต่จะถนัดเพลงอะไรเราก็จะมาดูกันในอาทิตย์ต่อๆไป นะครับหวังว่า ทุกคนคงจะทำรายละเอียดใน Mind Map ได้ดีขึ้น นะครับใส่สิ่งที่เราสัมผัสได้จากเพลงหรือว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากแต่ละคลาส ทำทุกวัน วันหนึ่งอาจจะเขียนไปแค่ข้อ2ข้อก็ได้อะไรที่มันจำได้ที่มันสำคัญที่สุดทำทุกวันไม่ใช่ทำวันเดียวตุ้มนะครับ ทำวันละนิดวันละหน่อยสะสมไปจันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์ก็ให้เป็นสมาธิในเรื่องของการที่จะต้องซ้อมใหญ่ อะไรไปพี่ถึงบอกว่าให้ส่งวันศุกร์เพราะวันศุกร์จะได้ไม่ต้องมาคิดมาอะไรแล้ว นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัส ทำการบ้านให้ดีแล้วก็ใส่สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นในเพลง เราจินตนาการอะไรไว้เราคิดอะไรไว้ใส่ลงไป แล้วก็ปรึกษากับครูแต่ละคลาสนะครับว่าเป็นไปได้ไหม มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม นะครับพยายามทำให้ Mind Map มันเป็นตัวที่ สื่อสารความคิดของเราออกมาให้ได้ เราจะฝึกอย่างนี้ไปตลอดนะฮะ ไปจนจบซีซั่นนะครับเพราะว่า ฝึกให้ทุกคนคิด เมื่อเราคิดได้เยอะแล้ว เวลาที่เราทำอะไรเนี่ยมันจะได้ใช้เวลาได้น้อยที่สุด คือเราจะได้ไม่ต้องมาแบบมานั่งแบบเป็นไก่ตาแตกอยู่หน้าเวทีว่าเฮ้ยมันจะทำอะไรดีหรือว่า จะนั่งเขียนเพลงแบบหยิบกีตาร์มาแล้วคิดอะไรไม่ออกคิดก่อน คิดให้เรียบร้อยให้เบ็ดเสร็จมองภาพอะไรให้เห็น มีวิสัยทัศน์อย่างชัดเจนกับเพลงเพลงนี้แล้วเราค่อยเริ่มทำ นะฮะ ตามนี้ปล่อยทุกคนไปกินข้าว
นักเรียนทำความเคารพ
นะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ ครับ